ขอบใจ เออ เออ
มานานแล้ว
กูไม่ทำเองพวกมึงก็ไม่รู้เนาะเออ เออ เออ
เอาไปพูด ไม่ได้กินเลยกินได้
เออ
ได้ลูกค้าระวังโอ้นั่น นี่มารอไปให้เด็กหน่อย
เออ
ใครกินใครกินตลาดดีนะ
ไม่ใช่ครบกินนี่มันหาย
ก่อนนี้มัน
นี่
โอ้ยกูเห็นได้ชัดแล้ว โอ้ย เอ้ยตากูลืมขึ้นหน่อย เฮ้ย
เสีย
ปากกูพูดได้หน่อย เฮ้ย ว่าจะได้เนาะ ไม่รู้อะไร
ลงมาทันทีเลยเดี๋ยวเสียฟ้ามา
ต้องไปหาอยู่
รออยู่ตั้งนาน
ไม่รู้
สบายแล้วแม่ปู่
เออ
ขึ้นแล้ว
เออ เออ เออ
เย็นนี้ให้ลูกหลานสามตัวตรงนะปู่นะทำพิธีเสร็จ
ลูกหลานนี่ลำลำ
เออ
ต้องมี
เออ
แล้วล่ะ
เอ้ย ขอบใจขอบใจ เออดีใจเว้ย เฮ้ยดีใจเว้ย โอ้ยดีใจเว้ยดีใจเว้ยโอ้
อันนี้นะคะพระอาจารย์
ดีใจดีใจ ขอบใจลูกหลานนะ ที่มาในวันนี้เออถึงไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร
เอา
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
โอ้มา
ไม่ได้มากูบอกว่าไม่ได้มามากก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร
คนที่ไม่มาก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าเอามา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็มา
ได้
มันเดี๋ยวมันก็มา
เอาไงเดี๋ยวมันจะมา
ยังไม่รู้จักกู
ตั้งข้างหน้าได้
นี่เด้
เอาไปหัน
ปูหันหน้ามาปูหันหน้ามา
มันยังไม่รู้จัก
สาธุสาธุค่ะปู่ปู่หันหน้ามาให้เห็นเลย
ล่างล่างกูมันมอมแมมเลยเนาะ มันหมดสวยเลยเว้ย ไม่เป็นไรมันส่งพ่อมันแล้วพ่อมันขึ้นไปข้างบนแล้ว มันส่งพ่อมันไปแล้วมันดีใจ พ่อมันปลดปล่อยมันแล้วมัน ทำสำเร็จแล้วนางเอ้ยไม่ต้องกลัว ดีใจดีใจดีใจโอ้ยกว่าจะพูดได้ กูทนแล้วทนอีกกูรอแล้วรอ
อาจจะตัวเขาไม่มาเขาก็ไม่มีใครทำให้ปู่เนาะ ตัวเขาก็ต้องมาถึงที่ก่อน
ที่ มารวมบุญรวมทานด้วยกันนะ เช็ดให้มันหน่อย มันหมดงามเลย
ยังงามอยู่ปู่
มันร้อง
ยังงามอยู่ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ไปหาปู่มันก็ไปร้องอีกปู่มันรออยู่นู่น อ่านบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะปล่อยหลานกูมาเสียทีละว่ากูรออยู่เนี่ยว่า ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิ ให้มันเปิดกูก่อน เดี๋ยวมันก็ไปไม่ต้องกลัวมันร้องไห้รอตั้ง3 วัน ไอ้สีสโตมันร้องไห้อยู่3 วันรอหลานมันไปหา กูไม่ได้สะใจนะ แต่กูรองานกูเสร็จก่อนนะตอนนี้กูพูดได้แล้วเด้อกูพูดได้แล้ว
ปู่จะให้ไปไหมอ่ะวันนี้
ไปสิมันต้องไปสิไม่ไปได้ยังไงเด้โชว์มันโกรธกู มันบอกว่าร้านกูมันจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้นะมันบอก บอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานก่อนเดี๋ยวส่งไปเอ้ยไม่ต้องกลัว เอ้ยบอกเลยโอ้ยมากันเต็มเลยนะ มากันเต็มเลยนู่นนะ เดี๋ยวคืนนี้มาดูงานกันนะ วันนี้มา มาดูขา ขาพูดได้แล้วพวกเองก็ออกมาได้แล้วละ ออกมาแล้วนะออกมาแล้ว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 นะมาทางนู่นนู่นมานู่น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 ไปเรียงคิวกันอยู่นู่นทางนี้ก็มาทางนี้นู่นมาจากทุ่งนานู่นนะ นู่นมาจากทุ่งนาก็มา ทางนี้ก็มา ดีใจดีใจ
มาหลายค่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เขาจะมาดูมหรสพกันนะ เขาจะมาดูมหรสพกัน
อืม
ปู่จะให้โชคลูกหลานไหมเย็นนี้นะ
ตัวไหนเนาะปู่เย็นนี้น่ะ
ให้สิใครที่มาวันนี้ได้กันทุกคนนะ
ให้ สาธุ
ไม่ได้ได้ยังไงเล่าโอ้ยมันทุกข์มันอยากกูก็จะให้มันสบายสักทีลูก
ตัวไหนเนาะปู่ที่นี่
มันอุตส่าห์โอ้ยอยากทำอยากสั่งนางก็บอกว่าช่วยข้าหน่อยช่วยข้าหน่อยตอนนี้นางช่วยนางก็รับปากกันแล้วไม่ใช่เลยเขาก็
อืมใครเขียน
ทางนู้นก็มาบอกเนี่ยสองฝั่งแข่งกันเนอะ ใครจะให้เยอะกว่ากันว่างั้นนะบอกพวกมึงไม่ต้องเถียงกัน เอามารวมกันเลยว่างั้น เอามารวมกันนะ ไม่ต้องบอกว่าของข้าของเองของมึงของกู บอกเอามารวมกัน
ตัวไหน
เอามารวมกัน เดี๋ยวให้นะแล้วใครจะมาตอนเย็นมั่งเนี่ย ใครอยู่ถึงตอนเย็นได้นะใครไม่อยู่ถึงตอนเย็นไม่ได้
ถึงพรุ่งนี้ค่ะถึงพรุ่งนี้ มารอปู่ตั้งแต่เมื่อวาน ทำบายสีด้วย
โอ้ได้บุญหลายนะ เย็นนี่สวยๆงามๆอยู่ตรงนี้เต็มเลย สวยๆงามๆอยู่ตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาเนาะ เดี๋ยวดูซิว่ามันจะมีใครมามั่ง ยายปู่ไปคูณเลขดูก่อนเนาะ
เจ้าค่ะ
ว่าจะให้กี่ตัวดี
สามตัว
ขอเสียงดังๆ
สามตัว ลูกหลานมีแต่คนจนแล้วก็ทุนน้อยเจ้าค่ะ
พวกเจ้ารู้ไหมว่าหน้าข้าเทศหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงรู้ไหม รู้ไหมว่าข้าหน้าเทศหมายความว่ายังไง
ไม่รู้ค่ะ
หน้าเทศคือหน้า พอประทานทรัพย์ประทานพร ขอทรัพย์ขอพรขอการงาน เป็นหน้าเทศประทานทรัพย์
เทศประทานทรัพย์
ใครมาหาเขาก็ไม่เอาอะไรเนาะหมากผู้ยาสูบปูพอ ก็บอกว่ามากันก็มาหาเอาแต่กันมันไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาให้เลยท่านว่านะ
ใครสิมาขอ
มีแต่มาบอกว่าขอหน่อยขอหน่อยแต่ไม่เคยมีอะไรติดมือมาเลย
ใครมาขอให้หมากปูบุรีบอกปู
เอาแค่นั้นแหละพอขาเขาอิ่มทิพย์กันเขาไม่กินแล้วก็วันนั้นก็เขาก็ขอกินลองใจนางนะว่านางจะทำให้ไหมนะ โอ้ยนางโชคดีจัดหมูหันให้เลย นางโชคดีจัดหมูหันให้เลย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยเอาเนาะ
เลขเล่าตัวใดคือ
ปู่ให้พวกเขาจงให้พวกเขาจริงๆนะคะปู่เพราะว่าพวกเขา ก็เป็นคนชาวบ้านธรรมดาหากินเช้ากินค่ำนะปู่เนาะ
เลขเล่ามือแรกนะปู
เลขเล่า
แล้ว
ก่อนก็ได้ปู
วาสนาใครเนาะ ใครทำมาเยอะ ก็ซื้อเยอะก็ถูกเยอะใช่ไหมล่ะ ใครทำมาน้อยซื้อน้อยก็ได้น้อยใช่ไหมล่ะ เออ บางคนก็บอกว่าจะเชื่อดีไหมเนาะ ก็อยู่ที่ความเชื่อ
แดง พวงมาลัยแดง
ใครหูดีตาดีก็ได้ไปนะ เออ หูดีตาดีก็ได้ไป เออ เพราะว่าบางคนมันก็ไม่ได้อยู่เนาะ ไหนๆ มารวมแล้วก็ โอ้ย ตอนเย็นไม่อยู่ เดี๋ยวเขาก็ โอ้ ไม่ได้อะไร
หูดีตาดีได้ไปเด้อ มื้อนี้ว่าซั่น เบิ่งมือปู่เด้อ เอาเลข 5
ไปนะ
เลข 5 เด้อปู่แบบนี้
ตอนนี้มา
มาแล้ว
เย็นนี้จะมาลำนะ เออ วันยือคืนนี้เขาจะรำกันบวงสรวงกัน อย่าลืมนะ